สวัสดีค่ะ วันนี้นะจ๊ะเณเน่นะคะ มีรถ HONDA Jazz นะคะ มาให้ทุกคนได้เลือกได้ชมอีกแล้ว ตัวนี้เป็นตัว RS นะคะ วันนี้ทุกคนอยู่กับเณเน่อายุน้อย100โลนะคะ วันนี้เณเน่อยู่กับ HONDA Jazz สีขาว ตัว RS รถปี 2018 นะคะ ราคาประหยัดเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูตั้งแต่ด้านหน้าค่ะ คันนี้นะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวนะคะ ตาไฟสวยๆเลยทุกคนเณเน่ให้ดูไฟแบบใกล้ๆนะคะ ใสๆสวยๆมีไฟ daylight มาให้นะคะ คันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ อยู่ที่ด้านล่าง ใครที่ชื่นชอบ HONDA Jazz คันนี้ต้องมาจับมาจองนะคะ มีร่องรอยการใช้งานด้านหน้ามาอยู่บ้างนะคะ เดี๋ยวเณเน่ดูแลให้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องห่วง มาดูกันที่ด้านข้างค่ะว่าคันนี้นะคะ น่าสนใจยังไงบ้างค่ะ คันนี้นะคะแม็กด้านข้างนะคะ ได้เป็นแม็กอลลอยจาก Honda เลยนะคะ เป็นสี two-tone 2 สีสวยๆเลย คันนี้นะคะ เดี๋ยวเณเน่เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นนะ ใครที่จองกับเณเน่วันนี้นอกจากจะได้ยางใหม่แล้วนะคะ คันนี้ได้ฟิล์มใหม่ด้วยค่ะ รอบคันเดี๋ยวติดฟิล์มให้ใหม่ แต่ตอนนี้นะคะ เปิดกระจกให้นะคะ เพื่อให้ทุกคนนะคะได้เห็นด้านในของตัวรถ กระจกมองข้างคันนี้นะคะ เป็นสีดำตัดกับสีของตัวรถ มีไฟเลี้ยวมาให้นะ ไฟเลี้ยวเป็นเส้นเล็ก ๆ ตรงนี้นะคะ สวยมากนะทุกคนเณเน่ให้ดูแบบใกล้ๆค่ะ HONDA Jazz คันนี้นะ มีสเกิร์ตด้านข้างมาให้นะคะ รวมถึงคิ้วด้วย ที่จับที่เปิดรถนะคะ เป็นโครเมียมนะ เดี๋ยวเปิดด้านในให้ดูนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นรายละเอียดใกล้ๆจ้า เบาะคันนี้นะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ เดินด้ายตะเข็บสีส้มนะคะ สวยมากๆเลย ใครที่ชอบนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาหาเณเน่เลยนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ให้ดูในส่วนของด้านหลังเลยนะคะ คันนี้รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ใครที่สนใจ คันนี้เดี๋ยวเณเน่สปาด้านในสปาเบาะให้นะคะ ทุกคนค่ะสปาให้ทั้งหมดล้างทำความสะอาดให้เป็นอย่างดี วันนี้อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงเพราะว่าเรามาถ่ายกันที่ด้านหลังเนาะเพราะน้องคันนี้เขาเตรียมตัวล้างแล้วนะคะ คันนี้ด้านหลังจะมีสปอยเลอร์มาให้นะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 จะอยู่ตรงนี้นะ นี่นะคะเห็นไหม ตัวนี้มีระบบการไล่ฝ้ามาให้นะคะ ด้านหลังตัวรุ่นนะคะ รวมถึงยี่ห้อรถนะคะ ตรงนี้เป็นโครเมียมทั้งหมดมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ถอยหลังไม่ค่อยเก่งเนาะมีกล้องมาให้นะจ๊ะอ้าวเมื่อกี้จะทำอะไรอ๋อจะเปิดด้านหลังให้ดูนี่นะคะ เปิดให้เห็นนะว่ามีที่ให้วางของนะคะ เยอะไปหมดอันนี้นะคะ ที่มันดันขึ้นมาแบบนี้เพราะเมื่อกี้เณเน่เปิดเช็คเนาะว่ามีอะไรมาให้บ้างนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นชุดปะยางมาให้นะคะ ทุกคนจ๋า นี่นะ ด้านหลังนะสวยๆเลยนะคะ รอยอาร์คนะคะ ยังอยู่ครบนะ ลูกค้าจ๋าตรงฝานะคะ ด้านหลังด้านหน้ามีมาครบนะไปดูด้านในกันค่ะ เดินตามมาเลยจ้า นี่นะคะ ดูฝั่งนี้ด้วยค่ะ ให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ให้เห็นด้านในกันแบบชัดเจนที่สุดนะคะ ลูกค้าขา คันนี้รถบ้านเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะ เดี๋ยวเนเน่ล้างทำความสะอาดให้นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นรอยอาร์คนะคะ จากโรงงานเนาะ สวยๆเลยค่ะ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์อัตโนมัติไม่ต้องเหยียบคลัตช์ให้มันเมื่อยขานะคะ พวงมาลัยเป็นทั้งพวงมาลัย power และพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอมีมาให้ลูกค้าจ๋าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ AUX อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ คันนี้นะคะกุญแจเขาจะเป็นแบบนี้จ้า กุญแจ Smart Keyless นะคะ มาคู่กับปุ่ม Push Start ค่ะ เดี๋ยวไปรอเนเน่ที่ด้านหน้าเลยจ้ะ เดี๋ยวเนเน่เปิดฝากระโปรงแล้วเดินตามไปนะคะ ฮึช มาจ้ะ มาดูห้องเครื่องคันนี้กันค่ะว่าห้องเครื่องนะคะ จะสวยประมาณไหนกันค่ะ นี่ฝาห้องเครื่องเบาๆแบบนี้นะคะ ฝากระโปรงเบาๆแบบนี้ขออนุญาตถือเองเลยแล้วกันเนาะไม่ต้องใช้ตัวค้ำนะคะ ทุกคนจะได้เห็นแบบกว้างๆคันหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะ ห้องเครื่องแห้งสนิทไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.5 นะคะ ตัว iVTEC เครื่องแรงเครื่องดีของ Honda เลยนะคะ แบตเตอรี่เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยเช่นเดียวกันรอยอาร์ครอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่ แล้วมาดูที่ฝากระโปรงค่ะ รอยอาร์คนะ สติกเกอร์มอกนะคะ สติกเกอร์บาร์โค้ดจากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุด เพราะฉะนั้นลูกค้าจ๋ารับประกันได้เลย คันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมมาแน่นอนค่ะ ใครที่อยากรู้แล้วนะคะว่าคันนี้นะคะ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเนเน่เคาะราคาให้เลย คันนี้ราคาจะอยู่ที่ 590,000 บาทค่ะ 590,000 บาทเท่านั้นออกรถใช้เงินกันที่0 บาทนะคะ ใครที่รู้สึกว่าคันนี้มันต้องโดนแล้วแหละ รีบทักรีบโทรเข้ามาเลยค่ะ ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่าง ใครที่ walk in เข้ามาหน้าร้านนะคะ แจ้งได้เลยว่ามาหาเนเน่อายุน้อย100โล เพราะว่าคันนี้นะคะ นอกจากจะได้รถที่สวยถูกใจ ได้น้ำมันเต็มถังยางใหม่4เส้นฟิล์มใหม่รอบคันนะ คันนี้เอาไปอีกค่ะ วันรับรถรับทองไปด้วยนะคะ ซื้อ1คันแถมอีก1คันช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ ให้เฉพาะลูกค้าที่เข้ามาและทักถามหาเนเน่อายุน้อย100โลเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้เนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้ให้นึกถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองแล้วค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ